เอออ่านไรซัด
เอานะ
เออคุยกับกล้องไหนก็ได้กูให้สักกล้องหนึ่ง
เอากล้องไหน
กล้องเนี้ยกล้องหลัก
สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนก วัยรุ่นทำหมันครับผม
คลิปแรกบอกอีกแล้วไอ้สัตว์เออเป็นกล้าม
แต่ว่าเราวันนี้เราไม่ได้มาขายบิ๊กไบค์นะครับผม
เออ
นี่คันนี้คันนี้คันนี้ คันนี้เราไม่ขายครับ คันนี้เราไม่ขายเราขายคันนี้
นี่
แถมคันนี้ครับผม
<laughs>
เราเล่นครับคันนี้เปิดราคาไปเลยแสนสอง แสนสองนะครับผมเอามาดูแล้วกันนะมีอะไรบ้าง แสนสองนะดูสีดูสี ตะกล้องเราตะกล้องพาดูสีหน่อย
อ่านี่ก็ภายในนะ
แล้วขับไงเนี่ย
แต่ว่าคันนี้ไม่แถมพวงมาลัยเนาะ
ขับไงเนี่ย
<laughs> ซื้อแต่รถไปแถมพวงมาลัยไปนะ
อันนี้ขับไม่ได้นะ
กิบกิบเนาะ กิบกิบ
ดูห้องเครื่องไหม
โอ้โหแม่งใส่เสื้อสีเดียวกับเบาะด้วยสุดยอดเลย
เอาอย่างแป๊ด ดูห้องเครื่องกว่า คันนี้เป็นเครื่อง D สิบ ห้า บี ครับผม ไม่เทคนะคันนี้ D สิบ ห้า บี กองงูเหลือม ใช่ปะเขาเรียกกองงูเหลือมปะ ยาวเฟื้อยยาวเฟื้อย
มาซื้อเดี๋ยวล้างให้นะ <laughs> เคยอยู่
มาซื้อเดี๋ยวเราแถมเลยเดี๋ยวไปล้างให้
แถมล้างเหรอดีใจดีไม่ได้ไอ้เหี้ย
อย่างย้อนนี่ดูข้างหลังบ้าง ดูข้างหลังบ้างเร็ว นี่ สีกิ๊บๆนะ ท่อนิโตะนะครับผม <coughs> ปลายปลายท่อของนิโตะ
เขาเรียกสีอะไรครับ
เขาเรียกเทาแลมโบครับแต่ผมว่าเทาแลมโบมันจะอ่อนกว่านี้นิดนึง อันนี้มันน่าจะเข้มกว่าเทาแลมโบหน่อย แล้วก็เบาะเป็นเบาะบายสีแดงนะไม่ขาดด้วย
นะบอกบอกราคาไปแล้วนะรถปีอะไรนะ
รถปีเก้าสี่ครับผม อันนี้ เพลงดังนะครับผมใส่วิดีโอใส่ใส่ซีดีได้ ไหน ใส่ซีดีได้แล้วก็แอร์เย็น แอร์เย็นเป็นพร้อมมีดิฟฟี่
เออแอร์เย็นเพลงเพราะ
หกตัวครับผม
ไอเย็นเพลงเพอครับถามจากสาวๆของเจ้าของรถได้
กระจกปรับอัตโนมือครับกระจกมองข้าง ไป เดี๋ยวพูดไม่ต้องพูดมากครับอย่างนี้
รถสวยไม่พูดเยอะนะรถสวยอ่ะ
ไม่พูดเยอะครับ
เออ
แสนสอง มาแถมคันนี้เลยหรือจะต้องเอาคันนี้
หรือจะมาซื้อคันนี้จะแถมคันนี้
ครับผม หรือจะเอาคันนี้
เดี๋ยวคันนี้อ่ะ เลือกเลยครับแถมทุกคัน
นี่ครับ นี่ ฟังเสียงท่อไหม
เออจัดไปหน่อยดีกว่า
ฟังเสียงท่อหน่อยกว่า แต่พวงมาลัยนะครับผม เราไปขับเล่นที่ถูกกันดีกว่า
<laughs> ยังเปิดไม่ออก
มันใช้ระบบล็อกแบบไฟฟ้าครับผม ลองเลยดีกว่า พูดเยอะ กระจกอะนี่ กระจกออโต้ครับ กระจกออโต้ครับผม
ออโต้มือ
ไป เฮ้ยมันพอเว้ย
ฝนตกแน่เลยสัส
ถ่ายใช่ไหมเนี่ย มันถ่ายมาตรงนี้ปะมันเห็นปะ เห็นข้างหน้าปะ
เห็นถ้าไม่อยากให้เห็นนะได้หมด